พิสูจน์สนามบินร้างกลางป่า ยุคสงครามโลกครั้งที่สองบนเทือกเขาภูพาน สงครามโลกครั้งที่สองกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้เข้ายึดประเทศไทย โดยมีเป้าหมายใช้ดินแดนไทยเป็นทางผ่านในการลุกลานประเทศพม่า รัฐบาลไทยในขณะนั้น ได้ลงนามในสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง โดยไทยได้ประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่ในขณะเดียวกันยังมีคนไทยอีกกลุ่มหนึ่ง นำโดยนายปรีดีพนมยงค์และข้าราชการนักวิชาการประชาชน ทั้งในและต่างประเทศไม่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมกับกองทัพญี่ปุ่น โดยได้แสดงออกต่อกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรว่า ประเทศไทยไม่ได้ยินยอมเข้าร่วมกับกองทัพญี่ปุ่นโดยสมัครใจ เรียกการรวมกลุ่มของคนเหล่านี้ว่าขบวนการเสรีไทย เสรีไทยมีเครือข่ายในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ได้รับความช่วยเหลือจากฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งการฝึกยุทธวิธีและการจัดหาอาวุธ จังหวัดสกลนครเทือกเขาภูพาน คือที่ตั้งกองกำลังเสรีไทยที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มีนายเตียงสิริขันธ์อดีตรัฐมนตรีและสสหลายสมัยเป็นผู้นำ วันนี้รายการลุยผ่านเลนจะพาทุกท่าน ร่วมเดินทางศึกษาร่องรอยของประวัติศาสตร์เมื่อกว่า แปดสิบ ปีที่ผ่านมาบนเทือกเขาภูพาน เราจะพาทุกท่านไปพิสูจน์สนามบินลับบ้านห้วยแคน อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับ สนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่กลางป่าบนเทือกเขาภูพานในจุดยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อน ยากที่กองทัพญี่ปุ่นจะสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย เล่ากันว่าจุดนี้คือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรใช้เครื่องบินมาทิ้งเสบียงอาหารและเวชภัณฑ์ตลอดทั้งอาวุธสงครามกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวบินเพื่อให้ขบวนการเสรีไทยใช้ต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นครับ เราเดินทางออกจากจังหวัดสกลนคร มุ่งหน้าสู่สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบ เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน บ้านห้วยแคนตำบลตองขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร เราต้องเดินทางขึ้นภูเขาอีกประมาณ สอง กิโลเมตร สภาพปัจจุบันของสนามบินเสรีไทย พบมีต้นไม้สลับกับลานหินเป็นพื้นที่กว้างประมาณ ยี่สิบ ไร่ นายเตียงศิริขันธ์ผู้นำขบวนเสรีไทยสกลนคร ได้สั่งการให้มีการก่อสร้างสนามบินแห่งนี้ขึ้นมาอย่างเร่งด่วนเพื่อรองรับการส่งเสบียงสงครามจากฝ่ายสัมพันธมิตร มีอาสาสมัครที่เป็นชาวบ้านนับร้อยรวมตัวกันอย่างลับๆ สนามบินแห่งนี้ได้ถูกใช้งานเพื่อส่งเสบียงสงครามหลายครั้ง จนข่าวการสร้างสนามบินของขบวนการเสรีไทยรู้ถึงหูกองทัพญี่ปุ่น กองทัพญี่ปุ่นได้สั่งให้ทหารเข้าค้นหาเพื่อทำลาย นายเตียงศิริขันธ์จึงได้พาอาสาสมัคร ชาวบ้านทำการเปลี่ยนสนามบินแห่งนี้ ให้กลับกลายมาเป็นป่าภายในระยะเวลาแค่คืนเดียวครับ ในส่วนของอาวุธสงครามที่รับจากกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตร ขบวนการเสรีไทยได้นำไปแอบซ่อนไว้ตามถ้ำลึกต่างๆบนเทือกเขาภูพาน หนึ่งในนั้นคือถ้ำเสรีไทยบ้านลาดกระเชยตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ อย่างไรก็ตามการปะทะกันระหว่างขบวนการเสรีไทยกับกองกำลังญี่ปุ่นไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น ญี่ปุ่นประกาศยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลังจากสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูถล่มเมืองฮิโรชิมา และเมืองนางาซากิเมื่อวันที่ หก และ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ความร่วมมืออย่างลับๆของกระบวนการเสรีไทยกับฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองหลังสงครามยุติ โดยสหรัฐอเมริกาถือว่าไทยไม่เคยประกาศสงครามต่อประเทศของตน จึงทำให้ประเทศไทยไม่ต้องตกเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงครับ สนามบินลับเสรีไทยยังคงมีมนต์เสน่ห์นักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติมาที่นี่ไม่ผิดหวัง ที่สำคัญสนามบินลับแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสกลนครครับ